สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่โชคพิชิตฟาร์มกับ
เย
ครูสอง่และก็ ครูหนูนะครับ
เออ
วันนี้ก็เรียกว่ามากำจัด alien species นะครับ alien species นี่ความหมายคือว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นปลานอกนะครับ
ค่ะ
ปลาไทยเราอย่างเช่นอาปลาช่อน
อ๋อปลาช่อน
ที่นี่มีจำนวนมาก
ถือว่าเป็นเอเลี่ยน
ก็ ใช่ครับ
อ่า
อะไรที่มีมากเกินไปอะนะครับ มันก็เรียกว่ามันจะไปกินลูกปลา
อ่าฮะ
ที่เราเลี้ยงไว้ไม่ไม่ว่าจะเป็นปลาต่างๆ
ค่ะ
เพราะเขาคือผู้ล่านะครับแล้วก็มากับนาโคล่าหรือว่านาล่านะครับ
อ่า นั่นนาล่า
ด้านนู้น
มือเซียนอีกคนนึงนะคะ
นะครับกำลังตี
นี่กำลัง กำลังตีปลาช่อนค่ะ อ่า ค่ะ อยากให้เล่าว่าวิธีที่เราจะตกปลา มันต้องใช้เวลาช่วงไหนเหยื่อยังไง และเราจะได้ปลายังไงค่ะ
ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ก็อย่างเช่นว่าอย่างที่เห็นก็คือเรียกว่าตกชิงหลิว ก็คือใช้เหยื่อลำ
อ่าฮะ
นอกจากเหยื่อลำก็จะมีเหยื่อสดก็ได้แก่พวกไส้เดือนพวกกุ้ง
อ่า
นะครับ ส่วนที่นาล่าแกตกอยู่ก็เรียกว่าใช้เหยื่อปลอม
อ่าวู้
น่ะโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วอ่ะ
ได้แล้วนั่นไง
โดนไหม
โดนแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย นี่อ้าวเลยค่ะ หนูซูม หนูซูม สดกันจากเรียวไทม์เลย
หลุด
หลุดไหม
หลุด ตัวใหญ่ด้วย
<laughs> นี่เห็นไหมคะ ต้องเขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกว่ากี่ไม้เขาเรียกกี่ไม้ถึงบางทีจะได้ตัวหนึ่ง
ก็แล้วแต่ฝีมือผู้ตกนะครับ
อ่า ค่ะ
ผมเองก็ไม่ใช่ชำนาญด้านเหยื่อปลอม
อ่า
อันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์แล้วก็ฝีมือ แล้วก็การใช้เหยื่อ
ค่ะ
การใช้คันเบ็ด การใช้รอก
อ่า
คือมันองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าในการล่าปลากินเนื้อนะครับวันนี้ก็มาดูฝีมือของนาล่า
อืม อ่ามาดูกันดิ มาดูฝีมือเลยนี่
นะครับว่าเป็นยังไง
คือเราก็มัวแต่อยู่บนบ้าน เราก็มาดูนี่หูทุกคน ว้าว เห็นไหมคะ
นี่เหยื่อปลอมล้วนๆนะครับแม้กระทั่งปลานิลนี่เขาก็กัดเหยื่อปลอมนะ
เหยื่อปลอม อันนี้ อ่าเหยื่อปลอมเห็นไหมคะ นี่ ตัว อุ้ยอุ้ยตัวนี้กี่กิโลไม่รู้ตัวใหญ่นี่
นี่ราวๆสักหกขีดเจ็ดขีดตัวนี้น่าจะโลกว่า
ทางนี้ยิ่งใหญ่มากกว่าอีกเห็นไหมคะทุกคน โอ้โห สุดยอดมากๆ